วันนี้เราก็จะมาเปิด นะครับ แกะเลยนะครับผม เวให้คู่หนึ่งเป็นไง นี่ครับไหนครับ โปรตีน 29 BCAA 7.3 กลูตามีน 5.6 carb มีแค่1นะครับผม fat 0% เลยนะครับผม Isolate pure นะครับ เวย์โปรตีนโปรเฟก120 แคลนะครับผมเดี๋ยวเราไปชงกัน ทำนะครับ ช้อน หอมครับ ก็ใส่กาแฟโกโก้ก็ได้ครับนี่ครับกาแฟที่เราทำไว้แล้ว เช็ค ครับ ละมุนนะครับ หอมกาแฟเลยครับ นี่นะครับ ใส่น้ำแข็งไปหน่อย ชื่นใจ เย็นอร่อยครับ โปรเฟก
Wow.